สวัสดีครับ นี่คือช่องจิตวิทยาการพัฒนาตนนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีเรื่องราวนะฮะสาระดีๆนะฮะในทุกๆเรื่องนะนำมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ผมมี 10 วิธีครับ เดินออกมาจากความจนที่เป็นอยู่นะครับ วันนี้ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองจนจังเลย ลองมาฟังกันดูนะครับ 10 วิธีคิดเดินออกมาจากความจนที่เป็นอยู่นะครับ คือ 1 ครับ เลือกเป็นมิตรให้ถูกคนครับ คนรวยนะฮะ คนรวยมักคบกับคนรวยนั้นก็จริงครับ พวกเขาเชื่อว่าเมื่อพวกเขาอยู่ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จจะสามารถเรียนรู้อะไรได้มากกว่า และสักวันความสำเร็จจะเป็นของเขานะแต่ว่าคน อยากรวยเนี่ยชอบอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะ ถ้าคุณอยากหารายได้เพิ่มไปเที่ยวกับคนที่มีรายได้สูงๆดูสิ จะทำให้เราเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนแบบเดียวกับเขานะ ถ้าอยากเป็นคนรวยก็ต้องคิดแบบคนรวยคุณว่าจริงไหมล่ะครับ ข้อที่2ครับ คือเน้นหามากกว่าเก็บครับ การเก็บออมเป็นเรื่องสำคัญก็จริงครับ หลายคนคิดว่าแค่การเก็บออมกับการลงทุนก็เพียงพอนะฮะ แต่เพื่อให้บรรลุสิ่งที่ตั้งใจไว้เนี่ยเราต้องหารายได้ให้มากขึ้น คนรวยเข้าใจสิ่งนี้ดีนะฮะ และก็สร้างหนทางให้ตัวเองหารายได้เพิ่มไม่ใช่การเก็บหรือว่าลงทุนเท่านั้นนะ ยังมีอีกมากมายที่เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้นะครับ และข้อที่3ครับ อย่าไต่บันไดแต่จงเป็นเจ้าของบันไดเองครับ การทำงานเพื่อเลื่อนตำแหน่งนะ คนเราเชื่อว่าจะได้มีรายได้มากขึ้นไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เหล่าคนรวยนั้นเนี่ยนะฮะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจไงฮะ จึงทำให้พวกเขาเป็นเจ้าของตำแหน่งต่างๆ พวกเขาเป็นเจ้าของบันไดที่เหล่าคนอยากรวยนะ ทำจนหัวหมุนอยู่ทุกวัน คนรวยเข้าใจว่าพวกเขาต้องการคนที่ทำงานช่วยสร้างรายได้ให้เขาแค่นั้นนะ และข้อที่4คืออย่าคิดทำงานไปวันๆไม่คิดพัฒนาตนครับ คนอยากรวยหลายคนนะเปลี่ยนงานต้องการได้เงินที่ดี ส่วนคนรวยรู้ว่าการทำงานเนี่ยไม่ใช่แค่เงินแต่มันคือชีวิต คือการพัฒนาทักษะมากกว่าที่จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จกลายเป็นคนรวยนะฮะ เราควรทำงานเพื่อเรียนรู้ทักษะจะดีกว่านะฮะ และคนรวยไม่ได้รวยเพราะมีรายได้เยอะ แต่ทักษะของเขาสำคัญไม่แพ้กันครับ ข้อที่5คือสะสมเงินทองไม่สะสมสิ่งของครับ คนอยากรวยหลายคนนะสะสมบ้านรถคนรวยพวกเขาเชื่อว่า สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ครับ แต่เป็นเงินครับ ยิ่งคุณซื้อของมามากแค่ไหน เงินของคุณก็จะหายไปมากขึ้น จงหยุดซื้อของและให้ความสำคัญกับการประหยัดจะดีกว่า อาทิการออมการลงทุนครับ ข้อที่ 6 คือศัตรูของการลงทุนคือคนรวยกับคนอยากรวยเนี่ยต่างกันคือคนอยากรวยใช้เงินตามใจตัวเองครับ ส่วนคนรวยจะใช้เงินเฉพาะเหตุผลและการลงทุนมันเป็นการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้เราซื้อของแพงขายถูกครับ และอารมณ์ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลวได้เช่นกันครับ เราจึงควรทิ้งอารมณ์ไปใช้เงินด้วยเหตุผลจะดีกว่าครับ และข้อที่ 7 ครับ ออกไปหาความลำบากเพื่อหาประสบการณ์ให้กับชีวิตครับ ข้อนี้คงยากนะ เพราะว่าใครหลายๆคนเนี่ยต่างก็ชอบความสบาย จะมีใครบ้างมีเงินแล้วไม่ใช้นะ ง่ายๆเลยที่คน อยากรวยชอบทำงานสบายๆก็เพราะว่าปลอดภัยนะ และหลายคนคิดว่าการทำงานสบายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสุขมาก และได้เงินนะ ที่จริงแล้วเนี่ยคนรวยจะคิดว่าความท้าทายในการทำงานนะ มันคือความสุขที่แท้จริง และการได้ทำสิ่งใหม่ๆมีความเสี่ยงนั้นเนี่ยจะช่วยให้เรามีประสบการณ์และสร้างความร่ำรวยออกจากโซนของตัวเองบ้างนะมองทุกความเป็นไปได้ผิดหวังก็คือประสบการณ์ครับ เพราะถ้าคุณไม่เคยล้มเหลว แสดงว่าคุณยังไม่ได้พยายามอย่างมากพอครับ และข้อที่ 8 ครับ สร้างหนทางรวยครับการทำงานหนักเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะว่ามันจะทำให้ถึงฝันได้นะ แต่ว่าปัญหาก็คือการทำงานหนักเพียงคนเดียวเนี่ยนะ แทบจะไม่ได้ทำให้คุณรวยได้เลยนะ คุณสามารถรวยได้แต่คนเดียวคุณต้องอาศัยการกระจายงาน การจ้างมาทำงาน ไปจนถึงการลงทุนกระจายงานได้มากขึ้น ยิ่งมีเวลาที่จะโฟกัสในสิ่งต่างมากขึ้นด้วยนะฮะ และข้อที่ 9 คือตั้งเป้าหมายให้ใหญ่กว่าเดิมครับ คนอยากรวยก็มีเป้าหมายอยู่นะฮะ แต่ว่าขนาดของเป้าหมายเนี่ยทำให้คนรวยและคนอยากรวยนั้นเนี่ยต่างกันครับ คนอยากรวยสร้างเป้าหมายที่ปลอดภัยครับ ง่ายสะดวก ส่วนคนรวยจะสร้างเป้าหมายจากความตั้งใจที่มีเป็นไปได้ยาก แต่ก็ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนครับ พวกเขาจะเรียนรู้เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายที่คิดไว้ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วจงถามตัวเองว่าเป้าหมายอย่างใหญ่กว่านี้ได้หรือไม่ว่าคุณทำได้แค่นี้หรือ แต่ถ้าคิดว่าคุณทำได้มากกว่านี้ลงมือทำมันเถิดครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นการเพ้อฝันครับ และข้อสุดท้ายคือ หารายได้เพิ่มคุมรายจ่ายครับ หากคุณมีรายได้ปีละล้านบาท คุณจะใช้ทำอะไรคนรวยหลายคนนะเขาไม่นิยมใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่สร้างมูลค่าหรอกครับ แต่จะนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ตัวเองนะฮะและคุมรายจ่ายให้ต่ำกว่ารายได้แล้วหลายคนเลือกใช้รถเก่าๆนะไม่ซื้อของใหม่นะจึงจะมีเงินซื้อได้ก็ไม่ซื้อฮะการที่เรามีรายได้เพิ่มนะแต่ว่ารายจ่ายเราเพิ่มตามแบบนี้ถังแตกนะฮะรู้ว่าบันไดเหล่านี้เนี่ยบางขั้นสูงมากครับบางขั้นก็เหมือนแค่ทางต่างระดับเท่านั้นสำคัญว่าอยากเป็นคนรวยก็จงคิดแบบคนรวยปฏิบัติเหมือนที่คนรวยเขาทำกันนั่นแหละครับ